ต้องเปลี่ยนคัน ไปไหนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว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  โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้ย โดนแล้วครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ย ติดตรงไหนอะ โอ้โห โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับหลังที่จาก ตามกัดมา2 ที <coughs> ขอ gripper ก่อน ทะลุข้างครับโอเค gripper อยู่ไหน โอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับนะ เอาแล้วครับ เจิมครับเจิม ไม่มีหลุด ทะลุข้างครับ ทะลุข้างครับทะลุแก้มเลยฮะ ชะโดแว้น ตัวประมาณ 7-8 ขีดนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ จะอ้าให้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห มันไม่จังหวะไม่ให้ฮะทางนี้ ไม่ยอมอ้าปากครับ สักนิดนะพ่อคุณ โอเคครับผม เอา ลอกโดนน้ำอีกแล้วเพิ่งล้างมาแมบๆโอ้ย ตายแล้ว <laughs> กว่าจะจับปลา ก็นี่ครับ ชะโดครับผม โอเคเลย เดี๋ยวดูนะครับ ไซส์พอได้นะครับเกือบโล โอเคชะโดแว้นครับผม